ตอนนี้เราก็ลุมมัน1 ต่อ 1เฮ้ย
เฮ้ย
2 ต่อ 1
เราโดนมันลุม3-2
อยู่ไหนครับ มันอยู่ไหนครับ ผมต้องการหาตัวมันด่วนครับ
ต้องบอกเลยว่าณจุดนี้ ต้องยิงมันอุ้ยเฮ้ยมันเริ่มไม่ลด ตลกแดกแล้วแม่คุณ แจ็ค กูตาย
นี่ครับ
แจ็คอยู่ข้างบนข้างล่าง
ผมบาเลตครับ ผมเล่นบาเลตเลยครับ
แจ็คอยู่ข้างบนข้างล่าง
ผมเล่นของหนักเลยครับ อยู่ข้างล่างครับ
ข้างล่างอยู่ข้างบน
เล่นของหนักเลยครับผมเล่นบาเลตโผล่มาดิครับ
มาดิครับดักรออยู่ ว่าไงน้องสาว
เดี๋ยว
ไอ้ชิบมันอยู่ไหนหมดวะ
อยู่ข้าง
เดี๋ยวมันนำแล้วเนี่ย นี่ยิงขายิงขา ยิงขา แก้แค้นได้สำเร็จเรียบร้อย
เฮ้ยข้างล่างยิงวะ
โอ้ข้างล่าง โป้ง โอ้ ยิงทะลุกำแพงมาได้ไง ขอโทษ ขอโทษขอโทษ เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยโดนนี่นะโดนข้างล่างข้างบนเลยเป็นไรวะ
เฮ้ย อยู่ตรงนี้เลยเหรอน้องสาว
เองครับที่เมื่อกี้เนี่ยใช่
โอ้ยเจาะหัวมันหนึ่งเพชร บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจุดนี้ อยู่ตรงนี้เลยเหรอน้องอ๋อ โหแม่งได้22แล้ววะ เรายิงได้แค่11ตัวเองฝั่งเราอะ ยิงอะไรกันวะ ยิงอะไรกัน เฮ้ยกูได้สีเงินแล้วเว้ย ดับเบิลคิว ผมมาดีน้อง
โอ้ยแม่งแรง
พี่สาวครับ โอ้โหอยู่นี่เลย อยู่นี่เลยน้อง อยู่นี่เลยครับ เกือบได้ทองแล้วเกือบได้
ขอแค่โผล่มา
ลำดับ
ตายอย่างเดียว
โอ้โห โอ้โห โดนใครยิงเนี่ย สีทองเรียบร้อย
ตายแล้วเฮ้ยอย่าบังกูดิ
เอ้ามึงบาเลตไง
เออ
อยู่ข้างบนไง
อยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ
บอกแล้วว่าบาเลตซื้อมา โผล่มาตายนะ
เฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่ก็ไม่บอก อุ้ย โดนใครยิงวะ โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเหรอน้อง
ตะกี้
อ๋อ ครับโทษเฮ้ยเราจะตามมันทันแล้ววะ26 ต่อ 29 26 ต่อ 29
ทันที่เนี่ย
26 ต่อ 29โผล่มาดิ โผล่มา โอ้โหโอ้โห มันนำเราไป3ตัววะจ๊ะ เจาะหัวกะโหลก เฮ้ย นี่อันนี้อันนี้ อุชลา What my dad ไปมา
ตอนนี้นะครับโดนไปแล้วตอนนี้บาเลตผมได้ผลมากเลยครับ
ชอก ชอก อีกตัวเดียวไว้แจ็คอีกตัวเดียวเอา
โอ้โห
โอ้ตัวเดียว
กระโดดตึกลงไปเลยกระโดดตึกลงไปเลยมาดิเฮียไอเวน
กูตายนะกูนอนอยู่เนี่ย โอเค
ตอนนี้ดูนะครับว่าใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งของ
กูแจ็คกูมึงดูกู
การ แพ้ครั้งนี้ครับ
เฮ้ยมึงดูมึงดู เดี๋ยวเรามาดวลกันอีกเดี๋ย
ผมโพสไปที่ผมอยู่ที่อันดับ8ครับ
วเรามาดวลตัวตัวนี่แจ็ค บอกเลยว่าอ่ะ <laughs>
อยู่อันดับ2ครับ
ได้ที่หนึ่งของทีมครับแต่ไม่ได้ AEC ทอง
เราไปเล่นกับคนเราไปเล่นคนกับคนใหม่ทีดีกว่า มาอีกทีดีกว่า
เป็นด่านเดิมนะ
ด่านนี้เรารู้แหล่งแล้ว
รู้จุดยุทธเท่าไหร่ละ
เราต้องรีบขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุด
ข้างล่างเสียเปรียบแน่นอน
ใช่ ข้างบนส่องได้ข้างล่างส่องได้ แต่เราส่องข้างบนโดนอีกถ้าเราอยู่จุดเดียวเลยคือ
ใช่
ใช่ ข้างบนอะไรก็ได้เปรียบโอ้โหครับเจอของโหดแล้วนั่นครับ ของเราไม่เคยมีเวลดีเลยครับสาย
สายวี
V1 โอ้ผมขึ้นอยู่ข้างบนด้วยดีครับนี้ผมก็
เอากูอยู่ข้างล่างสัตว์ กูตายแน่แจ็ค กูบอกเลยกูบอกเลย กูบอกเลย
วิ่งขึ้นไป
เฮ้ย
มาแล้วครับเจอแล้ว
นี่โดนกูแล้ว
เจอแล้วครับ
โดนกูแล้ว มึงโดนกูแล้ว มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเออ เวรกรรม ปลำปะเหลือสิครับจังหวะนี้
มันบังเนี่ยใครวะ
ไม่ใช่กูแล้วล่ะ
เอ็มบังอะ
บ้ากูอยู่ข้างล่าง
โอ้โหครับ
ตื่นจากความฝันที่งดงามที่ผ่านมา
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้โอ้ เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
แม่งยิงทะลุเสาได้ไงวะ
บาเลตไงบาเลต
ไม่ใช่มันเป็นปืนไอ้นี่ว่ะปืนแร ปืนสไนธรรมดาเนี่ยแต่เป็นแร
สองไปดิ
แรไอเฮม
เจ็บโอ้โหเกือบสามไอ้เฮียนี่มันหล่อดีจังเลย เฮ้ยใครเก็บบาเลตนี่ไปเล่นวะ
ขึ้นบนแม่งเลย ในบาเลต
ไม่ดีนะโอ้โห
อู้ยะ อุชลา
เอ็มเห็นบาเลตไหมเก็บไปดิ
เก็บแน่ปาบเรียบร้อย
บาเลตเนี่ย เฮ้ยอย่าขวางดิ
โอ้โหอยู่ตรงข้างล่างนี่เลยเหรอน้อง สาว ไหวเปล่าเบ้เบ้ ไปขี้ไปมอส
โอ้โหไม่ทันครับเจอไอ้เฮียนี่อีกแล้ว ผมก็เกลียดจริงๆครับตรงนี้
กูแก้แค้นให้แจ็คไม่ต้องกลัว
โอ้โหโดนเฉียดๆเองนะครับ
กูแก้แค้นให้ กูแก้แค้นให้
ฮะ อะไรนะยางไปเลยด้วย
รั่วเหมือนมึงอะมอส หนึ่งนัดสุดท้าย
ของเองครับ
กับโอ้โห
ยิงผมอีกแล้วยิงผมอีกแล้วครับ
โอ้โหยังอยู่
หลบอยู่ข้างเอาโห
ตรงนี้เฮ้ยอะไรวะ
มันเล่นเหลี่ยม
เฮ้ยหัวมันกัน headshot ได้ด้วยเหรอ
นี่ไงโดนไปดิ
บังอาจ ไอ้สารชั่ว
คือว่าอย่าบังดิวะใครวะ
ไอ้สารเลว
ใครเก็บบาเลตไปต้องหลบอยู่
ไอ้สารเลว โอ้โอ้
ยิงบังเนี่ยควายเอ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก
ไอ้สารขัน ใครบังอาจยิงกูเมื่อกี้ โหน้ำ มาซัดดีๆ เฮ้ยปลาหมึกเอ้ย เปลี่ยนมีดครับวิ่งขึ้นบน เก็บบาเลตปึ๊บ ของโอ้ของดีเมืองชุมแพ
มันทะลุได้ไงกำแพง
โอ้โห
รู้สึกว่าเราต้องนั่งนะครับนั่งซุ่ม อุตส่าห์แพ้เลยครับ
อ้าวแพ้เลย
เราอีตาครับเราแค้นมาก
เอาแน่นอน ด่านนี้ด่านเดิม
แบบเดิมครับ
เพิ่มเติมคือเล่นใหม่ ผมมอนไม่เล่นวะเกมนี้ จริงๆ
โอ้โห
เริ่มแล้วแบบ
โอ้โหที่หนึ่งครับโอ้โหที่หนึ่ง
นะ
อ๋อ ไอ้ยะ
ต่อครับต่อ
ไปเลย เราว่าสลับฝั่งมั่งเฮ้ยเมื่อกี้เราเล่นฝั่งน้ำเงินเนี่ย เล่นฝั่งน้ำเงินนี่แหละกูชอบสีน้ำเงิน เล่นฝั่งน้ำเงิน
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเป็นอย่างนี้แหละ
แบตเหลือ28นะครับ
57 51เฮ้ยกู45กูก็ได้3เพชรแล้วนะเว้ย นี่จุดยุทธลอยตรงนี้
โอ้โหโดน
เฮ้ยมันขึ้นบนมาละ
เงาตายครับ
นี่ไง อ้อรัว
เปลี่ยน ตัวนี้ไปแล้ว
อุชัลล่า โผล่หน้ามาเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจโอ้เย่ โอ้ความเหงา
เฮ้ยตัวเดิมมาวะ
มันช่างน่า มันช่างยาวนาน และทุกคน เยี่ยมเมื่อกี้ได้หัวทองเลย โอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่ได้มองเลย
รอคอย
เอาโดนเหมือนกันนะเอ็มวาเลตตกอยู่ข้างบนเห็นไหม
เก็บไม่ทันหรอก ไอ้เหี้ยเก็บปืนเก่ากู ใครบางคนมาหยุด มัน อะ ชาลาเอ อะไรไม่เข้าใจกันเลยใช่ไหม โผล่หน้ามาสิครับ ไม่ เหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้ เจอ
อยู่ข้างล่าง
ที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นยิงกู มึงยิง พี่ใช่ไหม ทำไมต้องยิงกันแบบนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลย
เจอสายย่อ เล็งหัวอย่างเดียว เจอหัวยิงหัวครับ
เก็บบาเลตเลย บาเลตไปแล้ว
เออ
โอ้โหยิงก่อน โหเจาะสอง ใครตายต่อหน้ากูเลย บาเลตด้วย กูแก้แค้นให้แล้วแจ็ค อ๋อ เฮ้ยเราเหลือ8 ตัวเว้ยชนะแล้ว
เออ กี่ตัว
อ๋อ มันเป้าหมาย40ตัว เราได้32แล้ว เวรกรรม มันจะชนะเราแล้วเนี่ย
นี่ไง
มันจะเท่าเราแล้วเนี่ย
บังเลย
มันจะเท่าเราแล้ว มันจะเท่าเราแล้วนะจะจุดนี้
แม่นจัง
จุดโอ้ นี่ เรายังไม่ได้เวลอะไรเลยนะเนี่ย ก่อนตายแค่ได้ยิงเธอก็พอ เย้
นะ
ชนะเว้ย
เออ fuck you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 
แจ็คกูว่าตบท้าย นี่
fuck you
เรามาดวลกันดีกว่า
มา ก็รู้นะปืนมันคนละต่างระดับอะนะ
เฮ้ยปืนมันเท่ากันเนี่ย แต่ฝีมือมันคนละระดับ
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ดูเวลกูด้วย
มา
ยิงได้10ตัวว่ะ
เชิญนะ
แจ็คมึงพร้อมที่จะตายหรือยัง
อ่ะ
มึงพร้อมที่จะตายหรือยังแจ็ค
เข้ามาแล้ว
กูบอกเลยฝีมือกูนี่ professional มาก
มาดิกดเริ่มดิ
มึงพร้อมที่จะตายแล้วใช่ไหม
บอกนะเลือกปืนแล้วเล่นดานฟัน
แจ็คมึงจะยิงผู้หญิงได้ลงคอ
ไม่ลงคอยแล้ว
กูผู้หญิงนะเว้ยแจ็ค แจ็คมึงมาหากูที่หน้าต่าง
หน้าต่างไหนวะ
<laughs> ก็ที่มึงโดนกูยิงเมื่อกี้นี่เนี่ย เจ็บที่ต้องรู้ บอกเลยมือโปรเลยตรงเนี้ยสถานที่แห่งนี้นี่ พี่นี่โปรน้องเอ๋ย
โอ้นะ
โปรกับห้า
รออยู่ที่หน้าต่าง
พี่ยืนอยู่หน้าประตู อู้หูบาเลต เวรกรรม
ยิงหมอยดิหมอยตกดิ
แจ็คมึงเล่นสไนใช่ไหม จู ยิงทะลุกล่องไม่ทะลุเว้ย ทะลุใช่ไหม อยู่ตรงไหนของมึงวะ แจ็ค มึงจะเล่นซ่อนแอบกับกูใช่ไหมแจ็ค มึงกลัวกูจนหนีเลยเหรอ มึงหนีไปไหน ยิงทะลุกล่อง แจ็คมึงอยู่ไหนแจ็ค แจ็ค
โอ้โหว่าแล้วไง อย่างใจเย็นรู้ว่า
ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมด กระสุนกูหมดแล้วแจ็คเอ้ยช่วยฆ่ากูที เรามาเล่นซ่อนแอบกับสมแจ็คนะครับตอนนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ โดดโดด
มันจิ้มไม่ค่อยโดน
กูจะหมดแล้วกระสุนเก็บปืนในแจ็คดีกว่าครับสกาลิเก้ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เราได้เปรียบสมแจ็คตรงที่เรารู้แมปครับคุณผู้ชมครับ แจ็คอยู่ไหน เอ้าแจ็ค ไปไหนแจ็ค โอ้โห
รู้แมปเลยรู้แมปเลย รู้แมปใช่ไหม้
กูว่าแล ว
กลับมากลับมา
ชาลาเฮชาลา ไอ้แจ็คมึงอยู่ตรงไหนว่าไอ้ตูดหมึกเอ้าไอ้เหี้ยกูยิงกล่อง
ก็เจออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
<laughs>
เห็นแล้วเห็น
คว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่โดนหรอกกูมอบอยู่ โอ้โหเย้ยนั่ง
กูเอ๊ะทำไมเรดาร์มันวอมันไอ้นี่ไปเองวะ ไอ้แจ็ค มึงจะหลบกู มึงจะเล่นซ่อนแอบกับกูเหรอ นี่
อุ้ยนิดเดียวเองเกือบไปเจอ
อันนี้ฮาเว้ยเฮ้ย แจ็ค
เออยังหาทางออกยาก
แจ็ค โอ้ สองนัดจอด เฮ้ยเฮ้ยสูสีสูสี
ข้าจะรอเจ้าที่ทางช้างเผือก
ทางช้างเผือกอะตรงไหนวะ ตรงนี้แน่นอน ตุ้ม
โอ้ย
เกือบไง
อุ้ย
เฮ้ยกูรู้แล้วมึงอยู่ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส มึงอยู่ตรงไหน ตรงไหนวะ ไอ้เวน ไอ้แจ็คไอ้ชั่ว
รอเจ้าที่ทางช้างเผือก
ผมคือ Assassin's Creed ต้องใช้มีดดิ Assassin ต้องบอกเลยว่ากูนี่ปลาล้ำปลาเหลือปลาล้าหล่นสุดๆเลยแจ็ค ตรงนี้ไม่มี อันแน่ แต่เดมแต่เดม แต่เดม แต่เดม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  เฮ้ย5-6ไอ้แจ็คมึงนำกูได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆไอ้ที่กูเล็งไม่ทันจริงๆเมื่อกี้นะ ถ้ามันเด้งประตูไปจะได้ไหม วงกบ ประตูหน้าต่างเด้งออกเวรกรรม ต้องบุกเองซะแล้วมั้ง จะมึงอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
โอ้ยไม่ได้โผล่มาเลย
เอ้าเวรกรรม
เรามาดวลกันเลยครับ เรามาดวลกันเลย มาดิเซอร์ โอ้ โหนะครับ ต้อง10ก่อน ขาอยู่ตรงไหนดี เห็นแล้ว อยู่ไหนวะอ้าวชิบหายแล้วหมดเวลา
เอ้า โอ้ย กำลังสนุกเลยเอาอีกไหมเอาอีกไหม
มาดิ มาดิ
เอาอีกรอบหนึ่ง
โปรดิจินอล
ถ้ามันไม่หมดเวลานี่แม่งสนุกเลยนะ
อืม
ช่างมันช่างฝนมันดิ
ต่อครับต่อครับ
ฝนจะตกก็ช่างฝนมัน สูสีนะสูสี
ชนะแค่ตัวเดียวเองครับ
มันต้องเล่นกับเพื่อนถึงจะมัน
ทีมรถนี่ลงมาให้แล้วใช่ไหมครับ
ลงมาให้แล้ว วันที่ฝนตก กูยืนตรงหน้าต่าง แจ็คมึงอยู่ไหน
ไม่บอกหมอบที่กล่อง
หมอบที่กล่อง
อยู่ที่กล่องใบไว้ เออไม้
ที่กล่อง
กล่องไม้
ที่กล่อง กล่องไหนวะ
อะไรเอ่ยไม้กล่องไม้
กล่องนี่ไง อยู่ไหนวะเอา เอา
โอ้ยเหี้ยปืน
เอา
โอ้ปืนกู
เอา เอา
ไปอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อไหร่ ให้ตายเถอะ ว่ามึงต้องอยู่ที่เดิมแน่นอน กูว่าแล
โอ้โดนดิ้
ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
เอาโดนดิอย่างเงี้ยโดนดิ
ยิงมั่วหมดกู โอ้เวรกรรม ตรงไหนเอ่ย กูว่าแจ็คมึงต้องอยู่ที่ป้อมมึงแน่นอน กูว่านะ เฮ้ย มันอยู่ไหนของมันวะ เฮ้ย ตรงไหนวะเนี่ย ไอ้แจ็คมันอยู่ไหนของมันวะ
เออ วันนี้กลับฐานก็โดนไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
จะรีบกลับทำไมเล่า มาแจ็ค มาให้จับซะดีๆทำไมวะ เฮ้ยทำไมเห็นแต่ปืน กูว่านะ ทางที่ดีกูต้องปาระเบิดไปก่อน นำร่อง กูว่ามึงอยู่แถวนี้เนี่ย กูว่านะมึงอยู่แถวนี้เนี่ย
โอ้ยลงมาไปหาไม่เจอแล้ว
กูแอบอยู่หลังมึงตลอดเนี่ย
เออโอ้โหกูอยู่ข้างบน ขึ้นได้ไง ไอ้เหี้ยเลื่อนต้องมีต่างคนต่างเลื่อนลงไม่ได้
มันต้องโดดแจ็คไอ้เหี้ยมันติดมุมมึงโผล่ออกไปดีๆดิ
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้วะทำไมมันเหงียนวนตุดไม่ได้วะ
<laughs> มึงต้องโดดขึ้นกล่องอ่ะมึงถึงจะยิงกูได้อุ้ยอุ้ย
โดน
โดนเฉย แจ็คมึงจะนำกูเกินไปแล้วนะ4-3เลยเหรอ แจ็คกูบอกกูเป็นมือโปร มึงจะมา นำมือโปรได้ไง เอ๊ะคุ้นๆนะตรงเนี้ย
นี่มันยิงทะลุเกาะได้เอ้ยกล่องได้นี่วะปืนเนี่ย
ได้ดิ ถ้ายิงรัวๆทะลุกล่องได้ แจ็คเลือดกูเหลือ10เอง
Professional เหรอ
นัดเดียวเลยล่วง
มาข้างบนเหรอ
ล่วงล่วง
มาข้างบนเหรอ
<laughs> แจ็ค มึงจะเอาใหญ่แล้วนะ กูบอกมึงแล้วไงว่าตรงนี้กูเป็นโปร เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนของมันนะ
อยู่ตรงนี้
โดดรีบวิ่งให้ไว โอ้โหอยู่ตรงนี้เองเหรอ ปรปร ปร เวรกรรมกระสุนหมด
เออเจอเข้าไปดิเจอเข้าไปดิ
โอ้โห เช่น7-4
ปืนมา
ตายแน่เลย
ปืน <laughs> กระสุนปืนจะหมดแล้ว
มึงเอาปืนกูเหรอ
เออปืนนี่กระสุนจะหมด
ถ้ามึงเอาปืนกูมึงก็ต้องอยู่ตรงนู้นดิ กูว่านะ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละมึงอะ กูว่ามึงอยู่แถวๆนี้แหละแจ็ค
โอเคเข้าให้โอเคโอเคโอเคว้าว้าเข้าว้าอ้าวเหี้ยหลุด <laughs> คาได้อะ
<laughs> มึงยืนยิ้มให้กูด้วย วันนี้พอแค่นี้เนาะ
หลุดเลย เออ
สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอปืนเกน บ๊ายบายครับผม
อย่างน้อยผมก็ชนะครับ
เจอปืนแจ็ค